ตอนที่ 22 มาร่วมมือกัน พืชพันธุ์ที่ถูกรดด้วยน้ำจากมิติน้ำพุวิญญาณดูมีชีวิตชีวามากกว่าบริเวณที่ไม่ได้รด เห็นได้ชัดว่าน้ำในมิติน้ำพุของนางมีประโยชน์มากเพียงใด นางตั้งอกตั้งใจเอาจอบมาขุดพรวนดินอีกครึ่งแปลงที่เคยแห้งผากจากนั้นก็ใช้เสียมขุดเป็นหลุมเล็กๆห่างกันประมาณ1 ชือส่วนเจ้าหนูน้อยก็คอยหยอดเมล็ดพันธุ์ตามอยู่ด้านหลังโดยพี่รองบอกว่าให้เขาหยอดหลุมละ2 เมล็ด หลินเว่ยเว่ยขุดดินเร็วมากพอหันไปมองก็พบว่าน้องชายตัวน้อยเดินตามหลังมาติดๆอีกทั้งยังหยอดเมล็ดพันธุ์อย่างขยันขันแข็งหลินเว่ยเว่ยจึงกล่าวชมและด้วยความดีใจเด็กน้อยจึงทำงานดีขึ้นกว่าเดิม บริเวณไม่ไกลออกไปป้ากุ้ยฮวาเห็นว่านางได้ขุดหลุมห่างกันมากจึงอดพูดเตือนมิได้การที่เจ้าปลูกเช่นนั้นไม่ถูกต้องปลูกห่างกันถึงเพียงนี้จะได้กี่ต้นกันเชียวแล้วจะได้ผลผลิตดีอย่างไร ชาติที่แล้วหลินเว่ยเว่ยเป็นนักศึกษาผู้มากความสามารถของภาควิชาอุตสาหกรรมเกษตรจึงมีทักษะการปลูกข้าวโพดยิ่งกว่าสิ่งใดถึงกระนั้นนางก็ยังย้อนถามด้วยความสงสัยป้ากุ้ยฮวาแล้วปกติพวกท่านปลูกกันเช่นไร ก็เหมือนปลูกข้าวสาลีคือหยอดไปทีละเมล็ดป้ากุ้ยฮวาตอบอย่างมีเหตุผล หลินเว่ยเว่ยได้ยินเช่นนั้นก็ขมวดคิ้วแล้วถามต่อแล้วผลผลิตเป็นอย่างไรหนึ่งหมู่เก็บเกี่ยวได้เท่าไหร่ หากผลผลิตดีหน่อยก็จะได้ราว200ชั่งแต่หากช่วงไหนได้ผลผลิตไม่ดีก็ยังได้ไม่เท่าข้าวสาลีเลยรสชาติเส้นหมี่ข้าวโพดไม่อร่อยเท่าเส้นหมี่จากข้าวสาลีเวลาราชสำนักเก็บภาษีก็มักไม่รับพวกแป้งและเส้นหมี่จากข้าวโพดพวกเราจึงไม่ค่อยชอบปลูกกันป้ากุ้ยฮวาส่ายหน้าขณะที่พูด ข้าวโพดของพวกท่านปลูกเบียดเสียดจนแทบไม่มีที่ให้ดูดซาบสารอาหาร คงได้ผลผลิตสูงอยู่หรอกจากนั้นนางก็ถามป้ากุ้ยฮวาอีกทุกคนปลูกข้าวโพดด้วยวิธีนี้หมดเลยหรือ ใช่ข้ายังไม่เคยเห็นผู้ใดปลูกเช่นเจ้ามาก่อนเพราะมันเปลืองพื้นที่ป้ากุ้ยฮวาตอบอย่างเป็นจริงเป็นจัง หลินเว่ยเว่ยก็ไม่อยากเถียงอีกต่อไปรอให้ถึงช่วงเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนเถิดถึงเวลานั้นความจริงย่อมชนะถ้อยคำปากเปล่าของมนุษย์ ดังนั้นนางจึงยิ้มรับแล้วกล่าวว่าเมล็ดพันธุ์ที่ข้าซื้อมามีไม่มากข้าไม่รู้ว่าหากปลูกตอนนี้แล้วจะได้ผลผลิตหรือไม่เช่นนั้นข้าจึงอยากลองเสียหน่อย เจ้าปลูกให้น้อยลงหน่อยเผื่อว่าลมหนาวมาเร็วและถึงตอนนั้นเจ้าจะทำอันใดไม่ทัน จากนั้นป้ากุ้ยฮวาก็หันไปรดน้ำในแปลงนาของตนต่อ สวรรค์บ้าเหตุใดไม่ยอมปล่อยให้ฝนตกลงมาเสียทีหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปสนามที่เชิงเขาคงแห้งเหือดก่อนเป็นแน่พอถึงตอนนั้นอย่าว่าแต่ไม่มีน้ำมารดแปลงไร่นาเลยแม้แต่มนุษย์ก็อาจอดน้ำตาย นางมองไปยังแปลงนาที่พืชพันธุ์ตายไปกว่าครึ่งด้วยความเหนื่อยใจปีนี้ช่างแร้นแค้นเหลือเกิน ในตอนแรกหลินเว่ยเว่ยขุดดินไม่เก่งนักแต่หลังจากนั้นนางก็เริ่มจับทางถูกและใช้เวลาไม่นานก็ขุดหลุมปลูกข้าวโพดเสร็จหลังจากนั้นนางก็ไปแบกน้ำมาทีละครึ่งถังใช่ว่าขี้เกียจแต่อย่างใดทว่านางจะได้แอบนำน้ำในมิติน้ำผู้วิญญาณมาใส่เพิ่มได้สะดวกยิ่งขึ้น หลินเว่ยเว่ยรดน้ำใส่หลุมที่หยอดข้าวโพดไว้ทีละหลุมเจ้าหนูน้อยก็คอยกระโดดโลดเต้นตามหลังพี่สาวขณะเดียวกันก็ช่วยใช้เท้ากลบดินให้สองพี่น้องทำงานกันอย่างขยันขันแข็งจนในไม่ช้าทั้งคู่ก็ทำภารกิจสำเร็จ จากนั้นหลินเว่ยเว่ยยังแบกถังน้ำไปรดแปลงข้าวสาลีที่เหี่ยวแห้งใกล้ตายอีกด้วย บริเวณนี้ตั้งอยู่ทางทิศเหนือจึงทำให้ประสบภัยหนาวยาวนานกว่าที่อื่นเป็นเหตุให้ข้าวสาลีที่ปลูกในต้นเดือน4จนถึงตอนนี้ก็ยังสูงไม่ถึง1ชือสมแล้วที่มันเป็นต้นข้าวจิ๋ว นางเดินแบกน้ำมารดครั้งแล้วครั้งเล่าอีกทั้งยังสามารถรดน้ำทั่วทั้งแปลงได้อย่างรวดเร็วขนาดแปลงข้างๆมีคนมาช่วยงานถึง3คนก็ยังเร็วไม่เท่านางทำให้พวกเขาแปลกใจอยู่มิน้อย ในอดีตที่ดินของตระกูลหลิวทั้ง3หมู่จะถูกดูแลโดยนางหวงและบุตรสาวคนโตแต่ระยะหลังมานี้นางหวงล้มป่วยบุตรสาวคนโตก็มักแอบอู้งานเป็นประจำทำให้ผลผลิตของครอบครัวได้น้อยสุดในหมู่บ้านหลังจากนำพืชพันธุ์ไปจ่ายภาษีแล้วที่เหลือไว้ทานก็มีไม่เท่าไรหากมิใช่เพราะนางหวงมีฝีมือในการทำอาหารยอดเยี่ยมและเวลามีงานมงคลและของหมู่บ้านใกล้เคียงคนละแวกนั้นมักมาจ้างให้นางไปทำอาหารเพื่อแลกแป้งหมี่ต่างๆไม่อย่างนั้นครอบครัวของนางคงอดตายกันไปนานแล้ว แม้เป็นเช่นนี้นางก็ยังดึงดันที่จะส่งบุตรชายคนโตไปเรียนหนังสือจึงทำให้คนในหมู่บ้านล้อเลียนและถากถาง นางว่าหากให้บุตรชายคนโตผลาญเงินไปกับการเรียนแล้วบุตรที่เหลือจะทานอันใด ในตอนที่สามีของนางหวงยังมีชีวิตอยู่เขาขยันขันแข็งและทุ่มเทแรงกายทั้งหมดทำไร่ทั้งสามหมู่นี้บางครั้งเขาก็ไปเอาดินที่อุดมสมบูรณ์มาจากบนภูเขาเพื่อมาบำรุงดินเวลาว่างเขาก็มักเข้าไปทำงานในเมืองโดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ดังนั้นผู้คนในหมู่บ้านจึงชอบไหว้วานเขา กอบกับเขามีพรสวรรค์ในการล่าสัตว์มิได้ไปกว่าพรานหวังทั้งคู่จึงมักชอบเข้าไปล่าสัตว์ในป่าด้วยกันเป็นประจำขณะที่บ้านของชาวบ้านคนอื่นอาศัยอยู่ร่วมกันอย่างแออัดเบียดเสียดแต่เจ้าเด็กโง่บุตรสาวคนรองของนางหวงกลับมีห้องเป็นของตนเอง หากมิใช่เพราะการหายตัวไปของสามีนางหวงเมื่อ5 ปีก่อนตอนขึ้นไปล่าสัตว์บนภูเขาป่านนี้ตระกูลหลินคงอาศัยการล่าสัตว์จนมีกินมีใช้ไปนานแล้วการหายตัวไปในสายตาองค์ชาวบ้านเทียบได้กับการตายจากโดยไม่พบศพเมื่อตระกูลหลินขาดเสาหลักเช่นบิดาไปและหากไม่ได้มรดกเล็กน้อยที่ผู้เป็นบิดาเคยสะสมไว้ป่านนี้พวกนางคงอดตายไปนานแล้ว แต่พวกเขาคาดไม่ถึงเลยว่าในยามที่ตระกูลหลินเดินทางมาสุดทางตันแล้วจู่ๆสวรรค์ก็เมตตาเพราะเจ้าเด็กโง่บุตรสาวคนรองมิได้โง่เขลาเบาปัญญาอีกต่อไปทั้งยังได้สืบทอดความแข็งแกร่งมาจากบิดาอีกด้วย นางเพียงคนเดียวก็สามารถทำงานได้เทียบเท่าคน5คนนอกจากนี้นางยังสามารถล่าหมูป่าและล่ากวางเอาไปขายเพื่อหาเงินมาจุนเจือครอบครัวได้อีกดูท่าแล้วนางหวงคงมีวาสนาอยู่มิน้อยในตอนที่เป็นสาวน้อยก็ได้พึ่งพาสามีคนขยันพอมาตอนนี้ก็มีบุตรคอยดูแลไม่ขาดช่างเป็นชีวิตที่เปี่ยมวาสนาเหลือเกิน ป้ากุ้ยฮวาข้าขอตัวกลับบ้านก่อนหลินเว่ยเว่ยโบกมือลาอีกฝ่ายจากนั้นก็หันไปตะโกนเรียกน้องชายที่กำลังเก็บฟืนอยู่บริเวณไม่ไกลออกไปน้องสี่กลับบ้านกันเถิด เด็กน้อยแบกเสียมด้ามเล็กขึ้นบ่าอย่างภาคภูมิใจพี่รองท่านดูสิข้าเก็บฟืนได้เยอะเชียว เด็กน้อยเจ้าช่างขยันเสียจริงวันนี้ข้าจะให้น่องไก่เป็นรางวัล1ชิ้นหลินเว่ยเว่ยใช้มือเดียวยกถังน้ำขึ้นมา2ใบจากนั้นก็เอาฟืนที่เด็กน้อยมัดไว้เรียบร้อยแบกขึ้นบ่า ตอนใกล้ถึงหมู่บ้านระหว่างทางก็ได้พบกับพรานหวังในมือของเขามีกระต่ายป่า2ตัวสีหน้าของเขาดูหนักใจมิน้อยราวกับว่ามีเรื่องบางอย่างภายในใจ ลุงหวังท่านไปล่าสัตว์มาหรือเจ้ากระต่ายสองตัวนี้ตัวใหญ่ไม่เบาเลยหลินเว่ยเว่ยเอ่ยทักทายพรานหวังด้วยรอยยิ้ม พรานหวังถอนหายใจออกมาแล้วกล่าวว่าตอนนี้หมูป่าเริ่มล่าได้ยากขึ้นข้าเองก็ไม่กล้าเข้าไปในป่าลึก อีกทั้งหมูป่าบริเวณชายป่ารอบนอกก็มีน้อยลงทุกที หากนำเจ้ากระต่ายสองตัวนี้ไปขายคงได้เงินมาซื้อเส้นหมี่สัก 2-3 ชั่ง ครอบครัวของพรานหวังยึดอาชีพล่าสัตว์ในการดำรงชีวิตทว่าทุกวันนี้ล่าสัตว์ได้ยากขึ้นทุกทีกอบกับเขายังไม่เคยล่าได้สัตว์ใหญ่มาก่อนจึงทำให้ครอบครัวต้องใช้จ่ายอย่างประหยัดมากขึ้นยิ่งตอนนี้พวกเขาไม่มีรายได้ติดต่อกันมา3 วันแล้วพวกเขาจะมีจุดจบเช่นไรอีกนอกจากอดตายครอบครัวจะใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเช่นไร ลุงหวังข้าได้ยินว่าท่านชำนาญด้านการวางกับดักเช่นนั้นพวกเรามาร่วมมือกันดีหรือไม่หลินเว่ยเว่ยมีเพียงพละกำลังที่เป็นข้อได้เปรียบหากนางพบสัตว์ป่าที่วิ่งหนีได้อย่างรวดเร็วขึ้นมาก็คงทำได้เพียงมองเหยื่อวิ่งหนีไป แต่ความแข็งแกร่งของนางถือว่ามีข้อดีอยู่เช่นกันหากเจอพวกหมียักษ์ย้ายหรือสัตว์ใหญ่อย่างน้อยนางก็มีความสามารถในการป้องกันตัวตราบใดที่นางไม่ประมาทเข้าไปในฝูงหมาป่าก็ไม่มีวันกลัวสัตว์เหล่านั้นหรอกส่วนพรานหวังก็มีความชำนาญในการวางกับดักและขุดหลุมพราง ร่วมมือกันหรือพรานหวังเกิดความสนใจจึงถามด้วยความตื่นเต้น ท่านสอนข้าวางกับดักและขุดหลุมพรางแล้วข้าจะพาท่านไปบนป่าลึกหลินเว่ยเว่ยเสนอ พรานหวังลังเลไปครู่หนึ่งแล้วตอบเจ้าอาจยังไม่รู้ พวกเราอย่าเพิ่งเอ่ยถึงเรื่องป่าลึกเลยเพราะปีนั้นมีพรานป่าที่เคยอาศัยอยู่ในหมู่บ้านละแวกใกล้เคียงซึ่งมีพรสวรรค์ด้านการล่าสัตว์ยิ่งกว่าข้าแต่เขาโดนหมีตบไปทีเดียวและยังไม่ทันได้หามไปส่งถึงบ้านเขาก็สิ้นลมเสียแล้ว ดังนั้นข้าจึงกล้าล่าสัตว์แค่ในละแวกใกล้หมู่บ้านเท่านั้น